พระอภัยมณีตอนที่ 105 ต่อ จะกล่าวฝ่ายราษฎรพวกมอญแขกต่างตื่นแตกพากันไปดังใจหวัง เที่ยวดูเล่นงานใหญ่ที่ในวังบ้านยืนนั่งกันเป็นหมู่ดูละคร พวกเจ้าชู้เดินสอกลอผู้หญิง เฝ้าอ้อยอิ่งเล้าโลมโฉมสมร ทั้งพูดจาปราศรัยพิไลวรอีนางมอญร้องหุ้ยว่าอุ้ยยาย แม้นรักใคร่ได้เสียเป็นเมียผัว ดิฉันกลัวหม่อมจะริบเอาชิบหาย พลางควักค้อนชำเลืองเคืองระคาย นางคงขายแท้แล้วไม่แคล้วเลย ชายเจ้าชู้ดูตาทำหน้าเซ่อพูดไหลเล่อแล้วก็เดินทะเมินเฉย เต็มกระดาษที่ในใจไม่สเบยต้องละเลยหลีกไปไกลอีมอญ พวกดูโขนหุ่นล้วนคุณหม่อมพวกบ่าวล้อมนั่งบนแคร่แลสลอน จับกระเหมาก้นหม้อแกงโดยแสงงอน ไกลจุกร่อนลอยหน้าตาเป็นมัน พวกมอญรำทำท่าดูน่าเกลียดเข้าเบียดเสียดเคียงคู่ดูมันขัน เจ้าพวกเจ๊กยืนก๋าในตาชันแล้วยิงฟันหัวร่อว่าฮ่อจริง พวกละครชาตรีเสียงหมี่ฉาวเล่นเรื่องราวเมื่อพระรถปลดผู้หญิง ให้เลี้ยงเหล้าไชยบาลสำราญจริงเก็บเอาสิ่งยาอยู่กับลูกตา แล้วหนีนางเมรีศรีสมรขึ้นอัสดรเหาะไปในเวหา นางก็ตามมากระทั่งฝั่งคงคาเฝ้าโศกาตามผัวจนตัวตาย พวกโรงงิ้วเล่นประชันกันอึ้งหมี เมื่อจิวยี่ให้โลซกเป็นสื่อสาย หาเล่าปี่ทวงเมืองเคืองระคายขงเบ้งอุบายลวงจิวยี่แล้วกรีพล ให้เตียวหุยฮ่องตงไปกักดาษ แล้วประจานหยาบคายอ้ายผล จิวยี่โกรธเต็มประดาเข้าตาจนทุบอกตนรากโลหิตชีวิตวาย พวกคนดูยัดเยียดเบียดกันวุ่นชุลมุนล้มคว่ำคะมำหงาย แต่การเล่นหลายหลากยังมากมายจะบรรยายยกขึ้นว่าจะช้าที ครั้นครบถ้วน7 วันการพิเศษอดิเรกเฟื้องฟุ้งทั้งกรุงศรี ขึ้น3 ค่ำตรีจันทร์เป็นวันดีพระชนนีได้เวลาจึงพานาง ไปมณเฑียรแล้วก็ตั้งแต่สั่งสอนอย่าแง่งอนขัดข้องให้หมองหมาง ผัวจะว่าสิ่งไรจงไว้วางอย่าระคายเคืองใจนั้นไม่ดี การหึงหวงจ้วงจาบทำหยาบหยามอย่าก่อความขึงเครียดพูดเสียดสี แกห้ามแหนแสนสุรางนางนารีจะเป็นที่เคืองขัดอัธยา ผัวจะพูดความลับระงับไว้แต่ในใจใคร่ประจบอย่าคบหา จะถามไต่แม่อย่าได้ออกเจรจาจงรักษามีสนิทเหมือนบิดร คำของแม่แต่เท่านี้นะลูกรักประเสริฐนักแม่จงจำคำเอาสอน จะคุ้มกันอันตรายสถาวรเมื่อยามนอนกราบบาทอย่าขาดวัน พลางลีลาพาบุตรสุดสวาทขึ้นปราสาทหน่อไทยพอไก่ขัน เข้าหยุดยั้งนั่งที่แท่นสุวรรณนางรำพันวอนว่าด้วยอาลัย แม่ขอฝากวันชายาธิดาด้วยพ่อจงช่วยปกครองให้ผ่องใส จงรักกันโอบอ้อมถนอมใจทั้งเวียงชัยพ่อจงผ่านสวรรยา แม่ขอฝากเวชายันนั้นยังอ่อน ช่วยสั่งสอนกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงรักษา อันตัวแม่เล่าก็แก่โรคชรามันเข้ามาเยียบเยียนเบียนทุกวัน แม้นวอดวายจะได้ฝากแต่ซากผีพอเป็นที่ดับร้อนช่วยผ่อนผัน หน่อกษัตริย์กราบก้มบังคมครันอภิวันบาทยุคลพระชนนี ได้ชุบเลี้ยงเพียงบุตรสุดที่รักพระคุณหนักขอรับใส่เกสี จะสนองมุริกาฝ่าธุลีกว่าชีวีลูกจะวายทำลายลาน นางพระยาอวยพรสาถาวรสวัสดิ์จากปรางรัฐคืนหลังยังสถาน สองกษัตริย์เริงรื่นชื่นสำราญในสถานมณเฑียรวิเชียรพราย ธรรมดาหนุ่มสาวเมื่อเข้าห้องก็จำต้องแต่คดีตีขยาย ครั้นจะลัดตัดไปไม่พิปรายขอบรรยายแต่สักหน่อยพอกลอยใจ พระรับขวัญวันชายาสุดาโฉมปลอบประโลมนุชน้องให้ผ่องใส สถิตเหนือแท่นจำลองทองประไพพระปราศรัยกนิษฐา ยุพาพินถนอมแนบแอบอุ้มพรำจุมพิตนางเบือนบิดเหหันและผันผิน เพราะเรื่องการมารยา ยุพาพินไม่สุดสิ้นพลิกแพลงเพราะแสนงอน เพราะรู้เท่าเยาวรักษ์ประจักษ์จิตว่านางบิดเคยได้ลวงดวงสมร พระนิ่งเฉยมิได้เผยสุนทรวรทำเป็นนอนถอนใจไม่ไสยา นางจกใจหมายว่าเธอกริ้วโกรธประทานโทษพงกษัตริย์รับหัตถา พระขึงเค้นเฟ้นพุ่มประทุมมาเต็มหัตถาคลัดเคร่งเต่งพระทรวง แมลงผึ้งคลึงเค้นเฟ้นเกสรกลิ่นขจรเกลือกกลั้วดอกบัวหลวง สุมาลีคลี่คลายขยายดวงจนโรยร่วงเรณูฟู่ฟูกระจาย พายุพยับอับฟ้าเวหาห้องสุนีก้องแสงสว่างกระจ่างฉาย พิรุณโรยโปรยปลอยเป็นฝอยปลายสาดกระจายในนภางกลางอัมพร พระเขาพระเมรุยอดโยกโบกสะบัด พระพายพัดไม่ค่อยหยุดเพียงหลุดถอน ทั้งขุนเขาเนมินทร์อิสินธรยอดกระอ่อนเอนเอียงเพียงทำลาย มันติมิ้งกลิ้งท้องชลาสินกระโดดดิ้นในวนชลสาย เมขลาล่อแก้วดูแพรวพรายอสูรกลายกรประหารขว้างขวานดัง วิหคหงส์บินเหินทำลมหวนบ้างบินทวนหลงถิ่นถวิลวัง กระเหว่าร้องก้องกังวานประสานดังอยู่ในรังส่งเสียงสำเนียงงม สองกษัตริย์ดังได้เชยเสวยสวรรค์ในช่อชั้นเทวฤทธิ์สนิทสนม ไม่จรจากแท่นสุวรรณที่บรรทมเพราะเชยชมวันชายากุมารี จบตอนที่ 105 พระอภัยมณีตอนที่ 106 พระอภัยมณีไปเยี่ยมนางเงือกที่เกาะแก้วพิสดาร จะกล่าวถึงพระอภัยวิไลลักษณ์อยู่สำนักเนินสิงคุด กุฏฤษี เจริญผลบรรพชิตกิจโยคีทั้งสองชีเชี่ยวชาญการบำเพ็ญ ไม่โลภหลงปลงในธรรมกรรมฐานหมายวิมานแสนสุขสิ้นยุคเข็ญ มัธยัสถ์ตัดสวาทขาดกระเด็น ลงตรองเห็นแก่นสารการต้องตาย เพราะตัณหาพาตนให้พ้นทุกข์ เพราะตัณหาพาตนให้ทนทุกข์ไม่มีสุขอวิชชาพาชิบหาย เป็นเชื้อไฟไม่ชั่วตัวอบายให้วุ่นวายโลภหลงเที่ยววงวน ต้องรบพุ่งยุ่งยิ่ง ชิงสมบัติทั่วจังหวัดเขตแคว้นแดนสิงหล เพราะโลกีนี้มันชั่วพามัวมนให้เสียผลเสียประโยชน์ในโพธิญาณ คิดก็เป็นอนิจจังน่าสังเวชกองกิเลสนี่หนอ เรามันเผาผลาญแต่พลัดพรากจากพงจากวงวานทรมานกายาในสามัญ เห็นภัยในอดีตเอาจิตตั้งเห็นทุกขังเดือดร้อนควรผ่อนผัน ทรงกสิณอภิญญาสำราญครันเอาจิตมั่นปลงธรรมสัมมดึง สมประโยชน์หวังโปรดหลวงชีสองให้ผุดผ่องลุล่วงกันหวงหึง จะได้ผลขนสัตว์ที่รัดรึงที่ลุถึงทางสวรรค์ชั้นวิมาน พลางเสด็จออกนอกกุฎีที่สำนักมาหยุดพักที่ศาลาหน้าวิหาร ทั้งสองนางต่างประนตบทมานแล้วกราบคลานคอยรับฟัง สั่งคดี ฝ่ายพระองค์ทรงศิลป์มุนินนาถตรัสประพาสโดยจริตกิจฤาษี พิปรายปราศัยน้องสองนารีค่อยเปรมปรีอยู่หรือน้องทั้งสองนาง ฝ่ายสุวรรณมาลีหลวงชีสนองหม่อมฉันสองตั้งใจไม่ได้หมาง ถือโอวาทมาดหมายจนวายวางตามหนทางนฤพานการบำเพ็ญ พระตรัสว่าสาธุจงลุล่วงให้พ้นห่วงตัณหาทันตาเห็น แล้วเทศนาปราศัยให้ใจเย็นจงละเว้นโทโสอย่าโกรธา อันโลภหลงจงเห็นว่าเป็นโทษไม่ประโยชน์อย่าหวังใช่ฝั่งฝา การโลกีสี่ประการเป็นมารยาคือรูปรสโภชนาเครื่องบำเรอ อันบดเบื้องเรื่องสัมผัสเหมือนมัดผูกเข้ากระดูกแล้วมันทำเสียย่ำเหยอ จงหัดจิตคิดสละอย่าทะเยอที่เปรมเปรอปฏิพัทธ์จงจัดใจ เอาดวงจิตคิดในพระไตรลักษณ์จะประจักษ์หักข้ามความสงสัย อันขันตีมีกำหนดให้อดใจจงตั้งในยุติธรรมคงสำราญ ได้ตัดห่วงบ่วงใยในมนุษย์จะบริสุทธิ์เห็นภัยในสงสาร อุเบกขาตั้งมั่นในสันดานห่วงนิพพานเบื้องหน้าให้ถาวร พอจบคำที่พระร่ำเทศนาให้สีกาชีจำเอาคำสอน ทั้งสองนางต่างยินดีชุลีกรรับสุนทรพระมุนีด้วยปรีชา มัธยัสถ์ครัดเคร่งข้างปฏิบัติค่อยคิดตัดโลโภและโมหา เกิดความสุขขึ้นทุกวันเห็นทันตาต่างเปรมปราโมทย์สำราญบานกมล ฝ่ายพระจอมมุนีฤาษีศิษย์ครั้นเสร็จกิจเทศนา สถาพล พอเย็นพยับอับแสงสุริยนต์พื้นอำพลแจ่มฟ้าดาราราย จันทร์กระจ่างกลางนภาเวหาห้องสว่างท้องป่าชัดจำรัสฉาย พระเสด็จเข้ากุฎีที่สบายสำรวมกายทางกสิณอภิญญา หวนรำลึกนึกถึงอาจารย์เฒ่าจะโศกเศร้าแก่ชราน่าสงสาร หรือล่วงลับดับขันธสันดานทั้งเยาวมานมัจฉาสิกาโยม จะอยู่ดีมีสุขหรือทุกข์ร้อนเมื่อวันจรจากนางสำอางโฉม ได้ฝากฝังครูเฒ่าช่วยเล้าโลมจนนางโยมคลอดบุตรสุดอาลัย 19 ปีนี้แล้วแต่แคล้วคลาดแสนอนาถนึกหน้าน้ำตาไหล จนลูกมีหลานน้อยกลอยฤทัยยังไม่ได้เห็นหน้ามัจฉาเลย จำจะไปเยี่ยมเยือนเจ้าเพื่อนยากคุณเขามากนักหนานิจาเอ๋ย ได้รอดตายวายชีวา มาหลงเลยจะเฉยเมยเสียไม่ไปก็ไม่ดี พระติพางทางเข้าสมาธิตั้งสติระลึกไปในวิถี เอาจิตตั้งทางกสิณให้อินทรีย์ลอยขึ้นที่ณพางกลางอัมพร หมายเกาะแก้วพิสดารข้างด่านด้านใต้ตลอดไปจนมาหิงคสิงขร ตามมหาสาคโรชโลธร พระเสด็จจรทางกสิณอภิญญา ไม่ช้าพลันบรรลุถึงเกาะแก้ววิเวกแว่วเสียงดังระฆังขาน เห็นกุฎีที่สำนักพระอาจารย์ดูสำราญท่าทางเหมือนอย่างเคย เมื่อครั้งหนีผีเสื้อท่านเกื้อหนุนเพิ่งได้บุญอยู่จนได้ไปเป็นเขย เมืองผลึกนึกถึงคุณได้คุ้นเคยได้ไปเชยก็เพราะคุณพระมุนี ครั้นถึงหมอบยอบองค์ลงอภิวาทมุนีนาถโดยจริตกิจฤาษี ฝ่ายพระจอมอิสโลท่านโยคีเห็นมุนีมาคำรุปอภิวัน เอามือป้องมองดูไม่รู้จักจึงถามทักมาแต่ไหนจนไก่ขัน เป็นนักศิษย์ถือกิจพรหมจรรย์เที่ยวด้นด้านมาทำไมในกลางคืน มีธุระสิ่งใดอย่างไรหนอจงแจ้งข้อตามอรรถอย่าขัดขืน จะต้องการสิ่งไรในกลางคืนจึงดึกดื่นบอกเราให้เข้าใจ ฝ่ายพระจอมมุนีฤาษีศิษย์เฉลยกิจจาแจ้งแถลงไข ข้าพเจ้านี้หรือชื่ออภัย เล่าพิไลให้เธอฟังแต่หลังมา พระโยคีนิ่งตรึกนึกขึ้นได้ อ๋ออภัยมณีหรือถือสิกขา ละสมบัติพัสถานการพาลาเองบวชมาได้กี่ปีหรือหนีเมีย หรือเกิดเข็ญเป็นอย่างไรไม่เป็นสุขจึงทิ้งทุกข์ปล่อยปละสละเสีย หรือเห็นภัยในคฤหัสถ์ตัดลูกเมียออกบวชเสียใครอยู่หลังช่างหัวมัน พระอภัยกลับก้มประนมสนองไม่ขัดข้องข้อใดในใจฉัน คิดเห็นภัยในกิเลสสังเวชครันมารุมรันรึงรัดสัตว์ทั้งปวง จึงสละละสมบัติพัสถานไม่ต้องการเขตแดนสินแหนหวง คิดผ่อนตัดเยื่อใยที่ในทรวงหมายลุล่วงหาประโยชน์ จะโปรดชน พระโยคีปรีดาสาธุสะ เอ็งสละสังเวชแจ้งเหตุผล โมทนาสาธุสะไม่ปะปนหวังกุศลภิญโญมโหฬาร นี่เอ็งมาอย่างไรไฉนเล่า เอาสำเภาเพตามาหรือหลาน หนทางไกลเหลือล้นพ้นประมาณหรือเดินสารผู้ใดจึงได้มา พระอภัยมุนินทร์เป็นกษัตริย์จึงแจ้งอรรถให้เธอฟังที่กังขา ฉันมาโดยทางกสิณตั้งจินดาเมื่อหลานมาแต่หัวค่ำทอย่ำยาม พระโยคีมีญาณว่าหลานแก้วประเสริฐแล้วอุตส่าห์เพียรตัดเสี้ยนหนาม สมประโยชน์แล้วอุตส่าห์พยายามจะมีความสุขใจในนิพพาน และชวนเชิญพระอภัยเข้าในกุฏิจงยั้งหยุดเจริญธรรมกรรมฐาน ไม่ห่วงใยคล้ายกับกูอยู่สำราญหมายนิพพานภาคหน้าให้ถาวร ฝ่ายเจ้าพวกเรือแตกแขกฝรั่งมานั่งฟังถ้อยคำที่ร่ำสอน ทั้งปรนนิบัติพัดวีชุลีกรต้มน้ำร้อนน้ำชาสารพัน ถวายพระมุนีฤาษีศิษย์ตั้งให้ชิดแล้วคำรบเชิญขบขัน ทั้งเภสัชเพลาสารพันฤาษีฉันเสร็จสรรพระงับกาย สศิธรดับลา ลับเมฆอดิเรกสุริยงส่งแสงฉาย ดารากรอ่อนอับ ระยับพรายสกุลร่ายร้องก้องซ้องสำเนียง ไก่กระชั้นขันขานประสานเสนาะที่บนเกาะเจ้ยเจกวิเวกเสียง โกลิลากาแกแซ่สำเนียงดูเดาดูเวาเรียงร้องเร่งพระสุริยนต์ แสงหิรัญเรืองรอบริมขอบฟ้า พระสุริยาขึ้นสว่างกลางเวหน ฝูงนกหกผบหินและบินบน จากรังตนร่อนร้องก้องกังวาน กระเรียนดงส่งเสียงสำเนียงแจ้วดังปี่แก้วจำเรียงเสียงประสาน วิหกหงส์จำเนิน เหินทะยานไปสมานบุษบงเที่ยววงวน พระฤาษีพลิกฟื้นตื่นไสยาสน์ภานุมาศส่องสว่างกลางเวหน ออกจากกุฏิเดินตรงไปสงชนแล้วขึ้นบนเชิงผาศิลาลัย พวกศิษย์ถาพากันไปที่ในป่าเที่ยวเสาะหาเลียบเดินเนินสไล สอยมะม่วงพวงสุกลูกลำไยมะเฟืองมะไฟผลพลาทั้งว้าดง ขนุนขนัดจันอิน ผล ลิ้นจี่เก็บแต่ที่สิ่งของต้องประสงค์แล้วเดินลัดตัดมาจากป่าดงถวายองค์สองมุนีด้วยปรีดา